สวัสดีจ้า ทักทายตอนเช้าพี่น้อง ไปทำงาน รอรถไปทำงาน ในระหว่างรอรถเฮากะสิมาเว้าถึงเรื่องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะพี่น้อง พี่น้องเอ้ย สงสาร สงสารบิ๊กหลาย ข้อยเบิ่งอิหยังไลฟ์สดหรืออิหยังที่ลาวออกมาเว้าตอนคลิปแรกนั่นเนาะพี่น้อง มื้อวานบ่ ที่ว่าข่าวออกมา ข้อยก็ตกใจ เข้าไปเบิ่งในยูทูบมันเด้งขึ้นมาเนาะ ข้อยตกใจ ข้อยก็ไปตามเบิ่งข่าว บ่ได้นอนเลย นอนดึก <laughs> นอนดึกย้อนตามเบิ่งข่าวผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พี่น้อง เบิ่งแล้วกะลาวเว้า อู้ย ตั้งโดนเด้ ในอันอิหยังช่องแบรนด์นาริตะน่ะจ้ะ ลาวเว้าตั้งบักโดน ข้อยก็เบิ่งเบิ่งไป เว้าไปแล้วก็ตอนท้ายๆ คลิปเนาะ ลาวก็สิอุกอั่งแฮงล่ะ เว้าไปลาวก็น้ำตาไหล ข้อยก็น้ำตาไหลนำลาวแหมพี่น้อง อีโตนเนาะ เด็กน้อยคนหนึ่งสู้ชีวิตเนาะ ข้อยก็เบิ่งลาวมาโดนเด้พี่น้อง ที่ยามมีว่างก็เข้าไปเบิ่ง เห็นลาวสู้ชีวิตจนได้ดีมีเงินมีคำเนาะ รวย มาพ้อความรักก็ดีใจนำลาวเด้พี่น้อง ข้อยเห็นตอนลาวจีบกันกับเมียลาวใหม่ๆ น่ะ ข้อยก็ดีใจ ลาวก็สิได้พ้อความสุขที่แท้จริง ข้อยว่าเนาะ บัดจั่งใดมาเป็นจั่งซี้ ลิโตนลาวแฮง เบิ่งไปก็น้ำตาไหลไป สงสารเด้บิ๊กเอ้ย ลูกก็กำลังน้อยๆ เนาะ ไปเบิ่งบัดทีนี้ มื้อวานบ่ มื้อวานยามมื้อแลงเนาะ ลาวก็ออกมาสรุปอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้อง ลาวออกมาสรุปว่า ก็คือลาวตัดสินใจแล้ว ก็คนเฮานั่น มันบ่แม่นว่านิดๆ หน่อยๆ ลาวก็สิน้อยใจ แล้วก็เอามาโพสต์มาเว้าพี่น้อง ข้อยฟังลาวเว้านั่น ลาวว่ามันสะสมมาโดนเนาะ มันหลายเดือนเด้พี่น้อง บ่แม่นว่าแค่อาทิตย์หรือว่ามื้อสองมื้อหรือว่าอาทิตย์เด้พี่น้อง ลาวว่ามันสะสมมาหลายเดือนแล้ว ลาวก็ซ้อมเบิ่งอยู่ ลาวว่า ลาวก็ออกมามื้อวานนี่ เบิ่งอีก ลาวก็ออกมาสรุปทุกอย่างว่า ลาวประกาศแล้วว่าลาวอิหยังออกหมดวาระ ลาวบ่เป็นอันนี้แล้ว อู้ นั่นรถมา อ้าว รถมาแล้ว เข้ามาในรถแล้วพี่น้อง เอามาเว้าต่อในรถ <laughs> รถมา กะฝนลงนิดหน่อยพี่น้อง เว้าต่อเรื่องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นั่นแหละ ก็เบิ่งลาวออกมาอันนี้แล้วเด้พี่น้อง ที่ว่าลาวสรุปแล้วว่าลาวลาออกก็คือลาวยุติการเป็นผู้บริหารวงแสงทองฟินแลนด์เนาะพี่น้อง อุ้ย เสียงรถดัง แสงทองฟินแลนด์น่ะ แพรวพราวแสงทองจริงๆ ข้อยบ่ฮู้จักเด้พี่น้อง ว่าเพิ่นเป็นไผ ข้อยฮู้จัก
Nästa Sundbyberg Centrum.
เสียงรถเด้อพี่น้อง ขอโทษขออภัย <laughs> เสียงมันดัง
Anslutning till tunnelbanan, blå linje, pendeltåg samt till bussar.
เออ มันเปลี่ยนรางเนาะ มันเลยเสียงดัง เว้าต่อ ข้อยบ่ฮู้จักเด้พี่น้องว่าแพรวพราวแสงทองเป็นไผ มาฮู้จักก็ญ้อนว่าติดตามเบิ่งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่แหละพี่น้อง มักในความต่อสู้ชีวิตของลาวพี่น้องเอ้ย ลาวตอนลาวอยู่ฟินแลนด์ลาวก็ยากเนาะ บัดนี้จนได้เป็นยูทูบเบอร์ชื่อดัง แล้วก็เห็นลาวได้มีความรัก มีได้สมหวัง ก็ดีใจนำลาว บัดมาอ่านข่าวข้อยช็อกเลยเด้พี่น้อง ข้อยบ่คิดว่ามันสิเป็นจั่งซี้เนาะ ข้อยก็นำเบิ่งข่าวจนข้อยนอนดึกแหม <laughs> นอนดึกญ้อนว่าติดตามอ่านเบิ่งข่าวว่า ตอนเกิดขึ้นมื้อแรกอะเนาะ ที่ข่าวออกมา นำเบิ่งข่าวสู่ช่องทางเนาะ ว่าแม่นอีหลีหรือแม่นลาวเฮ็ดคอนเทนต์พะนะ ก็ไปตามเบิ่งจนนอนดึก ตื่นเช้ามาไปเฮ็ดงาน หมู่ก็ถาม ได้อ่านข่าวผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บ่พะนะ โอ้ย ข้อยอ่านข่าวล่ะ ข้อยหานำเบิ่งข่าวจนข้อยนอนดึกว่าซั่นดอก หมู่พวกก็สนใจติดตาม ข้อยสงสารผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หลาย ข้อยบอกหมู่พวกข้อยว่าไปหาตามเพจให้กำลังใจลาวแหน่เด้อ ไปกดติดตามลาวให้แหน่ ข้อยว่า มักในความต่อสู้ คนสู้ชีวิตเนาะ เพราะว่าข้อยก็เป็นคนสู้ชีวิต เฮามักคนทำมาหาเงินเนาะ สร้างครอบครัวแหม เฮาก็ชอบอยากสนับสนุนคนจั่งซี้ ก็เนาะ เมียลาวก็สงสัยสิหมดบุญวาสนานำกันแล้ว มาเป็นจั่งซี้ เอ้ย ก็สิ จริงๆ ข้อยไปอ่านเบิ่งคอมเมนต์หลายคอมเมนต์นะ บ่มีผู้ใดให้กำลังใจเมียลาวดอก มีแต่ให้กำลังใจผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เด้อพี่น้อง มีแต่คนฮักผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ทั่วประเทศ บัดทีนี้มื้อวานข้อยก็เบิ่งอีก ลาวก็มาสรุปนั่นแหละพี่น้องว่าลาวยุติการเป็นผู้บริหารวงแสงทองฟินแลนด์แล้วพี่น้อง แต่ว่าลาวสิ ป้ายหน้า
Solna Business Park.
อุ้ย ข้อยต้องกดแล้ว บ่ซั้นเพิ่นบ่จอดให้ข้อย เออ มื้อนั้นเพิ่นบ่จอดเด้รถ <laughs> กำลังเว้าอันนี้ เพิ่นสิจอดบ่ล่ะ มื้อนั้นเพิ่นบ่จอดให้ข้อยเลย ติ๊งหน่องไหม เออ นั่นจอด <laughs> เว้าต่อกะ ลูกกะกำลังน้อยๆ เนาะพี่น้อง บักหล้าโตเกียวตาฮักตาฮัก ลงรถ อุ้ย ฝนตก <laughs> ฝนตก แล่นหลบฝนพี่น้อง ลงรถไฟมาแล้ว ลงรถไฟมาแล้วพี่น้อง เว้าต่อ ถ่ารถบัสเด้อบัดทีนี้ นั่นล่ะ เพิ่นก็คงสิหมดบุญต่อกันแหละเนาะพี่น้อง ข้อยว่า ผู้ใดได้ลาวเป็นคู่ชีวิต ข้อยก็ว่าลาวเป็นคนสู้ชีวิตเด้พี่น้อง ข้อยมักลาวย้อนจั่งซี้ล่ะ ตามเบิ่งลาวย้อนว่าลาวสู้ชีวิตจนร่ำจนรวย จากเด็กน้อยบ้านนอกคนหนึ่งเนาะ ข้อยก็มาจากบ้านนอกนะ ข้อยก็แบบว่าประทับใจ คือลาวเป็นไอดอลเลยเด้ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ <coughs> เที่ยวจอบเบิ่ง ย้านอันนี้ ย้านรถบัสมา อ่ะ ต้องหันหน้าก่อน หันหน้า <laughs> หันหน้า ถ้าเบิ่งรถบัส <laughs> เดี๋ยวพลาดรถบัสเนาะพี่น้อง นั่นป้ายรถบัส นั่นล่ะ ก็มา อันที่ลาว มื้อวานลาวก็ชี้แจงโดนคือกันเด้พี่น้อง ข้อยก็เบิ่ง เบิ่งก็น้ำตาซึมนำลาวอีกล่ะ เพราะว่าลิโตนเนาะ ลาวก็ฮักของลาวล่ะ เมียมาเฮ็ดจั่งซี้เป็นไผก็ ข้อยก็ยอมบ่ได้เด้อพี่น้อง คันลองคิดแต่ว่า คิดใส่ใจเฮาเนาะ คันอย่างแพรวพราวน่ะ แบบไปแอบเว้ากับผู้ชายอื่นจั่งซี้นะ ข้อยเข้าไปเบิ่งในไลฟ์แพรวพราวนำเด้พี่น้อง เพิ่นออกมาชี้แจง เพิ่นก็ว่า เพิ่นเว้าบ่ได้มีอิหยัง เพิ่นว่าเว้ากับผู้ชายคนอื่นล่ะให้เฮ็ดมันรู้สึกดีมีพลังบวก เพิ่นว่า โอ้ย ก็เว้าจั่งซี้ก็ส่ำว่าเจ้าของไปปันใจให้ผู้ชายอื่นเนาะ คันว่าคิดเบิ่ง คิดตรงข้ามเนาะ คันผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เฮ็ดคือแพรวพราวเฮ็ด ลาวสิรับได้บ่ ฟังแพรวพราวเว้าแล้วบ่ขึ้นเลยเด้พี่น้อง ข้อยละรู้สึกว่าโมโหนางมาเว้า เว้า ส่ำเว้าประจานเจ้าของล่ะพี่น้อง บอกว่าได้เว้ากับผู้ชายอีกคนหนึ่งล่ะ รู้สึกดีมีพลังบวกพะนะ เพิ่นเว้าส่ำนี้แล้วข้อยเซาเบิ่งแล้ว ข้อยบ่เบิ่งต่อ เพราะว่าเบิ่งแล้ว เบิ่งจากสีหน้าท่าทางแล้ว คือนางเฮ็ดอีหลีนะพี่น้อง นางนอกใจบิ๊กอีหลีนะ นอกใจผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อีหลีเด้อพี่น้อง ข้อยก็เลยเซาเบิ่ง เบิ่งได้แป๊บเดียว แต่ข้อยเบิ่งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น่ะ เบิ่งลาวเว้าจนจบ ลาวเว้าที่มาที่ไปเป็นหยังลาวจั่งออกมาโพสต์ออกมาเว้าจั่งซั้น มันมีมูลเนาะพี่น้อง ก็เนาะ ชีวิตคนเฮาก็บ่แน่บ่นอนอีหลี จั่งใดเป็นจั่งซั้น แล้วก็มื้อเช้าก็เบิ่งอันล่าสุดก็คือน้องน้ำตาลก็ลาออกคือกันพี่น้อง ออกตามพี่ชายลาว ข้อยเข้าใจเด้พี่น้องเนาะ ไผสิ เป็นข้อย ข้อยก็บ่อยู่ดอก ข้อยก็ไปนำอ้ายข้อยแหละ อ้ายข้อย คัน เพราะว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่ก็คือเป็นผู้นำได้ ผู้นำที่ลาวบ่ทิ้งลูกน้องลาวแน่นอนพี่น้อง มาเอาข้อยไปเฮ็ดงานนำแหน่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เอ้ย <laughs> ข้อยอยากเป็นลูกน้องเจ้า <laughs> ข้อยอยากเป็นพนักงานเจ้า ข้อยเฮ็ดงานเสริมก็ได้ดอก <laughs> เนาะ ข้อยเบิ่งลาวเว้าก็เป็นตาลิโตนลาวเด้พี่น้อง ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ลาวไปอยู่บ้านเพิ่นเนาะ ลาวไปอยู่แต่ลาวไปสร้างไปแปลงเด้พี่น้อง ข้อยเห็นตอนแพรวพราวบ่ทันพ้อกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นั่น เฮือนลาวก็หลังธรรมดาเด้พี่น้อง แต่ตอนนี้ โอ้ย สร้างปานคฤหาสน์หรูหรา ข้างในก็หรูหรา รถก็ซื้อ มีแต่คันหรูๆ ลาวไปสร้างไปแปลงเด้พี่น้อง บัดเห็นลาวเว้าเนาะ ลาวว่าส่ำลาวหัวเดียวกระเทียมลีบ เวลามีปัญหาอิหยังก็โทษแต่ลาวเนาะ ข้อยเข้าใจเด้พี่น้อง คือคนเป็นหยังจั่งไปโทษแต่ลาวเนาะ ไปโทษแต่ลาวผู้เดียวน่ะ เวลาเกิดปัญหาอิหยังขึ้นมาแหน่ก็โทษแต่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น่ะแหมพี่น้อง ก็เข้าใจลาวเด้ แล้วเมียก็มาเป็นจั่งซี้อีกบาดนี้ มันหลายอย่างปนกัน ยิ่งเมียมาเป็นจั่งซี้นะ รถไฟมา เสียงรถไฟพี่น้อง เมียก็มาเป็นจั่งซี้แฮ่ง โอ้ย ไปกันใหญ่เนาะพี่น้อง แบบนี้เนาะพี่น้อง เพิ่นว่าน่ะ <laughs> คนบ่ดีผีก็แก่ลงหม้อนรกเนาะพี่น้อง เพิ่นว่า มันก็ผีพาไป มีแนวมาเฮ็ดให้เพิ่นเฮ็ดแนวบ่ดี ส่วนหลายข้อยเข้าไปอ่านเบิ่งคอมเมนต์ บ่มีไผรู้จักอันแพรวพราวแสงทองปานใดเด้อพี่น้อง เขารู้จักแพรวพราวแสงทองญ้อนอันผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เด้อพี่น้อง เขาว่า ข้อยเข้าก็ไปอ่านเบิ่งคอมเมนต์ ยิ่งตอนแพรวพราวลาวออกมาชี้แจงแถลงไขน่ะ แฮ่งคอมเมนต์ทุกเกือบแบบ 95% เลยน่ะ คอมเมนต์ให้กำลังใจผู้ใหญ่บ้านพี่น้อง บางคนก็ว่าแพรวพราวออกมาเว้าจั่งซี้ ส่ำว่ามาแบบมาฆ่าเจ้าของน่ะ ก็เว้า เพราะคำเว้านางฟังบ่ขึ้นเลย ว่าเว้ากับอันผู้ชายอื่นแล้วรู้สึกดีมีพลังบวกพะนะ โอ้ย เว้าเบิ่งฮอดตอนนี้ก็เซาเบิ่งเลย <laughs> รอรถพี่น้องเอ้ย รอรถกะน่ะ มาเว้า ติดตามข่าวผู้ใหญ่บ้าน ตอนนี้กะส่งกำลังใจให้ลาวเนาะ ลาวต่อสู้ ลาวออก มักคำเว้าลาวอีหลี คันผู้ใดเบิ่งจนจบนะ ข้อยเบิ่งจนจบทุกอันคลิปเด้ ตั้งแต่ลาวออกมา ตั้งแต่เกิดเรื่องจนฮอดมื้อนี้เนาะ ข้อยก็ไปตามเบิ่งคลิป เบิ่งจนจบทุกคลิป มักคำเว้าลาวแฮง ลาวว่าลาวออกมาอธิบายทุกอย่าง ลาวแถลงว่าลาวยุติการเป็นผู้บริหารวงแสงทองฟินแลนด์ แต่ว่าลาวกะสิอันนี้ ค่ายอันโตเกียวมิวสิกลาวนั่นเด้อพี่น้อง ไปสนับสนุนลาวได้ โตเกียวมิวสิกลาวก็บริหารต่อไป แล้วลาวก็ทำหน้าที่พ่อที่ดีต่อไป ลาวว่าลาวสิบ่เสียใจโดน ลาวว่าลาวบ่มีเวลาเสียใจโดน ลาวว่าลาวต้องทำงานต่อสู้เพื่อครอบครัว ลาวว่า นี่ข้อยมักตรงนี้ล่ะ มักตรงที่ลาวว่า แบบเรื่องมันร้ายแรงที่ เว้าง่ายๆ ก็คล้ายๆ ว่าเมียนอกใจไปเว้ากับผู้ชายอื่นเนาะ ถึงนางสิบอกว่ายังบ่ทันได้มีหยังกันก็ซ่าง แค่ปันใจให้ ข้อยก็เจ็บแล้วเด้พี่น้อง คันเป็นเฮาเนาะ ก็คือลาวก็ยังว่าลาวเสียใจส่ำนี้ ลาวก็สิบ่เสียใจอีก ลาวว่าลาวบ่มีเวลา ลาวว่า <laughs> เว้าแล้วก็อีโตนลาวเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ไปติดตามให้กำลังใจลาวได้เด้อพี่น้อง ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะ นี่ก็ขอจบอันคลิปนี้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง คันมีข่าวอิหยังจั่งใดเฮาก็สิมาเล่าสู่กันฟังอีกเนาะพี่น้อง สรุปแล้วก็คือลาวว่าลาวบ่อันนี้ ลาวก็คือให้มันจบไปเนาะพี่น้อง ลาวว่าลาวก็ต่างฝ่ายก็ต่างอยู่ทำหน้าที่ไผมัน ลาวว่า ก็สิมื้อนี้ก็สิตามเบิ่งข่าวอีกอะ จั่งใดเฮาก็สิมาเล่าสู่กันฟังเนาะพี่น้อง ข้อยมักรู้สึกลาวเป็นไอดอลเนาะ ลาวเป็นคนสู้ชีวิตคือเฮา เฮาก็สู้ชีวิตเนาะ เฮามาอยู่ต่างบ้านต่างเมือง แต่ว่าบิ๊กลาวมีพรสวรรค์ พรสวรรค์ลาวหลายแฮงจากเด็กน้อย ก็เบิ่งคลิปตั้งแต่ลาวไปเก็บบลูเบอร์รี่เด้อพี่น้อง ข้อยเบิ่งจนมื้อนี้ลาวก็เป็น เว้าง่ายๆ คือเศรษฐีคนหนึ่งเนาะพี่น้อง เฮาก็ยกลาวเป็นไอดอล จั่งใดก็สู้ๆ เด้อบักหล้า